สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
ใหม่ GPX Legend 250 Twin Mark III The Legend Forever
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว GreatBiker ครับผมกลับเข้าสู่รายการ
ครับ
GreatBiker Talk อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณ GPX Dare to Challenge เพื่อการสนับสนุนในการเป็นรายการครับผม
ครับ แล้วก็แน่นอนครับ ยังคงอยู่กับ
จ้ะ
New GPX Legend 250 Twin Mark III นะครับ
ถูกต้อง
สโลแกน The Legend Forever นะฮะ
ครับ ครับผม
จะมาพูดถึง 3 สีใหม่แล้วกัน เพราะว่าสเปคเนี้ยทราบไปแล้วนะครับว่าในพิกัด
จ้ะ
250 cc 2 สูบ ดิสหน้าคู่ 4 จังหวะ 4 วาล์ว
ครับ
จ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีดนะครับ
อ่า
มี 3 เฉดสีใหม่ก็คือ Black Knight นะครับ เฉดสีดำนะฮะ ล้ำลึกด้วยส่วนผสมของ Glass Flex นะครับทำให้มีประกายสีแดงนะฮะ
อืม
ออกแนวแบบดุดัน
ใช่ เหลือบๆหน่อยอืม
แล้วก็สี White Everest นะครับเฉดสีขาวนะฮะ
ครับผม
ซึ่งจะมีตัว Glass Flex เหมือนกัน แต่ว่าจะให้ประกายเป็นสีน้ำเงินนะฮะ
อ่า อ่ายิบระยับเหมือนแบบเกล็ดหิมะบนเขาเอเวอเรสต์
ใช่ฮะ ตามชื่อของเขาเลย
อ่า
แล้วก็
ครับผม
รุ่นสุดท้ายกับ Green Forest นะครับ
ครับผม
เฉดสีเขียวนะครับ ที่มีประกายสีเงินอยู่ด้านในนะครับ
อ่า อันนี้เหมือนแบบแสงแดดที่สาดส่องบนยอดไม้
ใช่ครับ
อ่า
ประมาณนั้นก็คือแบบเป็น forest นะ เป็นป่า
อ่าเป็นป่าๆหน่อยครับผม
แบบชะอุ่มอะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับผม
ก็คือเป็น 3 เฉดสีใหม่ของตระกูลนี้นะฮะซึ่งบอกเลยว่ามันให้
อืม จ้ะ
feeling ที่ค่อนข้างจะเฉพาะตัวในแต่ละสีนะฮะ
ครับผม
ราคานะครับก็จะอยู่ที่เพียง 88,500 บาทเท่านั้นด้วยสเปคที่ค่อนข้างจะครบครันนะฮะ
ครับผม
ถือว่าราคานี้ไม่แรงเลยจริง
อ่า ขี่ในเมืองได้ออกทริปก็ดี
ๆ ได้อยู่ครับถ้านั่งก็สบายอยู่นะรุ่นนี้นะฮะ
ครับผม ใช่แล้ว
ไปดูตัวเป็นๆในที่โชว์รูมของ GPX ทั่วประเทศครับ
กลับเข้าสู่เรื่องราวจะพูดคุยกันวันนี้เป็นเรื่องราวของรถไฟฟ้าจากทาง
ครับ
Honda ครับผม
ใช่ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกันว่า Honda มีรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
จ้ะ อืม อืม
เอามาโชว์ตัวมาใช้งานในบางสถานที่อย่างPCX
ใช่
EV นะฮะ
EV อันนั้นคือเขาใช้ในมหาลัยกับหน่วยงานราชการแล้ว
แล้วก็มีตัววินสะอาด
วิน
วินมอเตอร์ไซค์แต่ว่ายังไม่ได้วางขายอย่างเป็นทางการนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ทางอีกค่ายหนึ่งอย่าง Yamaha ก็มีการทดสอบ
อืม
E01
<coughs> ใช่ใช่ใช่
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งเราก็ส่งพี่ทศไป
แต่ว่ายังไม่ได้วางขายเช่นกัน
ครับผม
นะครับ ซึ่ง เราจะมาพูดเนี่ยไม่ใช่ทั้ง2รุ่นที่ว่านี้
อืม ใช่
นะฮะ ดูจากปกก็น่าจะทราบแล้ว
ใช่
ก็คือเป็นรถ Honda U-GO แล้วก็ Honda U-BE นะครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจากค่ายปีกนก แต่ว่า วางขายในประเทศจีนเนี่ยจริงจังแล้วนะฮะ
ในจีน ผลิตในจีนขายในจีน
ใช่ฮะแต่ว่ามันมีกระแสข่าวเหมือนกันว่า
ครับผม ว่า
เหมือนกับทางฝั่งอินโดนีเซียเนี่ย
เออ
จะพบภาพสิทธิบัตรของรถรุ่น U-GO
อ๋อ
อยู่นะฮะแต่ว่ายังไม่ยืนยันนะครับเป็นข่าวลือแล้วกัน
อ๋อคืออินโดเขาก็มีรายผลิตเนาะพูดถึงเขาก็มีโรงงานใหญ่เขาอาจจะแบบมาขึ้นรายผลิตที่นี่หรือเปล่า
อือฮึ สำหรับตลาดอาเซียนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอดูนะฮะอ่ะ
เออ ครับผมเออยิ่งอินโดเขาแบบถูกผลักดันให้เป็น hub ของ
รถ EV
รถ EV ด้วยเออเออ
ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์เนี่ยนะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไป
เออเออเออ ครับผม
แต่ตอนนี้เรามาดูก่อนว่าที่ขายในจีนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ
อ่ะจัดมาที่คันแรกกับ
Honda U-GO ครับเป็นสกูตเตอร์นะฮะพลังงานไฟฟ้า
อ่ะเอายูโกก่อน ครับผม
100% เลยนะฮะ
ครับผม
เปิดตัวไปได้พักใหญ่ๆแล้วแหละแต่ว่าได้รับกระแสความสนใจเป็นอย่างดีเลยทีเดียว
อืม ครับ
ใช้งานในเมืองครับเน้นความคล่องตัวสูงนะฮะ
อ่า
ตัวนี้นะครับการออกแบบของ Honda U-GO เนี่ยจะมาในแนวสไตล์แบบมินิมอล
อืม
กระทัดรัดนะฮะแต่ว่าการเดินเส้นสายของตัวรถเนี่ยก็แฝงด้วยความทันสมัย
ถูกต้อง
นะครับ แม้ว่ามิติโดยรวมของตัวรถเนี่ยจะดูมีขนาดเล็กนะครับ
กระทัดรัด
แต่ว่าใต้เบาะเนี่ยยังสามารถเก็บหมวกกันน็อกได้อยู่นะฮะยังได้อยู่
ยังได้อยู่นะไม่ใช่ว่ามีพื้นที่ของแบตเตอรี่ทับเข้าไปนะอ่า
ยังสามารถเก็บได้อยู่นะครับ
ครับผม
ฟีเจอร์ของตัวรถเนี่ยจะมาพร้อมกับระบบไฟแบบ LED รอบคันนะฮะ
อ่าแน่นอนรถไฟฟ้าจะมาเป็นหลอดฮาโลเจนก็อะไรอยู่นะ
ก็ต้องประหยัดไฟนิดนึงนะฮะ
เออ
หน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ
ครับผม
มีช่องเสียบ USB นะฮะ
อืม
กุญแจเป็น smart key นะครับ
อันนี้แน่นอนนะอืม
ไม่มีเสียบอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
แล้วก็ตัวรถยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกด้วย
อ่าใช่
ไม่ธรรมดาเลยรุ่นนี้นะฮะ
ครับผม
น้ำหนักตัวของรถรุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่เพียง
ครับ
83 กิโลกรัมเท่านั้นซึ่งถือว่าค่อนข้างจะเบามากๆเลยทีเดียว
อ่า
ยางหน้ามีขนาด 90 นะฮะทับ 90 ล้อ 12 นิ้วยางหลัง 100/90 ล้อ
อืม
10 นิ้วด้วยกัน
10 นิ้วนะ10กับ12
ใช่ครับ
ครับผม
ดิสเบรกหน้าครับมีดิสเบรกให้แล้วก็ดรัมเบรกหลังนะฮะ
ครับ อ่า
ซึ่ง Honda U-GO ที่ขายในจีนจะมี 2 รุ่นให้เลือกนะครับก็คือรุ่น
ครับผม
EV ที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนที่ล้อหลังนะครับขนาด
ครับ
1,200 วัตต์ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 2.4 แรงม้า
อืม
แต่ว่าทำความเร็วสูงสุดนะครับได้ที่ประมาณ 53 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับผม
ซึ่งอาจจะดู ไม่ได้แบบเร็วอะไรเวอร์แต่ว่ามันก็พอสำหรับการใช้งานในเมืองนะฮะ
คือมันเป็น urban user นะพูดถึงนะใช้แบบในเขตเมืองในเขตแบบการจราจรหนาแน่นอะไรเงี้ยอืม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ อันนี้คือรุ่นท็อปแล้วนะฮะ
เออ
แล้วก็มีรุ่นเริ่มต้นอย่างรุ่น EM นะครับ
อ่า
จะมี มอเตอร์ไฟฟ้าที่มีความจุเล็กกว่าอยู่ที่ 800 วัตต์ด้วยกันนะครับทำความเร็วสูงสุดได้ที่
อือฮึ
43 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยจะใช้พลังงานนะฮะจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับขนาด
อืม
48 โวลต์ 30 แอมป์
ครับ
ทำให้วิ่งระยะทางได้ไกลสูงสุดถึงประมาณ 130 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง
โอ้โห
อันนี้สำคัญมากๆเลยนะฮะ
แม่เจ้า อืม
ซึ่งถือว่า เนี่ยอย่างที่บอกว่ารถมันใช้ในเมืองอ่ะ130 โลนี่คือก็หลายวันอยู่นะกว่ามันจะถึงอ่ะ
เออ ถ้าเอาเฉลี่ยนะเอาวิ่งกันความเร็วประมาณ40-50กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ประมาณนั้น
ค่อยๆไปค่อยๆไปเรื่อยๆ ผมว่ามีเป็นอาทิตย์อ่ะ
น่าจะได้อยู่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณขับมากน้อยแค่ไหนแต่ว่า
เออ ใช่
มันก็คือสามารถชาร์จได้ก็กลับมาชาร์จได้อะไรนะฮะราคาของ
อืมอืมอืม
Honda U-GO ในจีนนะฮะยามาในจีนรุ่นเริ่มต้นอย่าง EM จะอยู่ที่ประมาณ 38,000 บาทเท่านั้น
แม่เจ้า
ไม่แพงเลยนะฮะรถไฟฟ้าแล้วก็รุ่น EV ที่เป็นตัวท็อปนะฮะจะอยู่ที่
อ่ะ
41,000 บาทโดยประมาณก็
นี่ท็อปแล้วนะ
ท็อปแล้วต่างกันประมาณอยู่ 3,000 นะฮะก็คือไม่จะต่างกันในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่มันเป็นตัว
เออ ครับผม
ขับเคลื่อนนะว่ามันจะทำความเร็วสูงสุดได้แตกต่างกันนั่นเองนะฮะ
อืม ครับผม
แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะฮะเป็นรุ่นน้องของเขาแล้วกันน่าจะเป็นตระกูลเดียวกันนะก็คือ
จ้ะ
Honda UB นะฮะ
มันจะเป็นสกุลยู
ตระกูล U นะฮะ
นะฮะ
ซึ่งอันเนี้ยเป็น รถที่เมื่อกี้ว่าเล็กแล้วอันนี้เล็กกว่า
เล็กกว่าอีก
อีกแล้วก็เป็นเบาะนั่งแบบเบาะเดี่ยวนะคือเน้น
solo seat solo seat
ขี่คนเดียวเลยนะฮะ
ครับผม
UB เนี่ยกระทัดรัดแน่นอนครับกระทัดรัดกว่า U-GO อีกด้วยซ้ำนะฮะ
อ่าฮะ
นอกจากที่ว่า มันจะเป็นเบาะตอนเดียวมีขนาดเล็กนะฮะ
อืม
ที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือจะมีที่ปั่นแบบจักรยานมาให้นะ
อ่า
ตรงนี้เอาไว้ทำไมเอาไว้เวลาแบตมันหมดนะฮะ
ครับผม
คุณจริงอันนี้ไม่ได้ข่าวฮานะ
อันนี้ไม่ได้เออเอาจริงเรื่องจริงมันคือจักรยานไฟฟ้าเออ
อันนี้เรื่องจริง ไฟฟ้าแต่ว่าก็คือเราสามารถถ้าไม่ปั่นอ่ะก็ใช้แบตเตอรี่ขับเคลื่อนแต่ถ้ามันไหนแบตหมดแล้วเราไม่ต้องลงมาเข็นไงเราก็คือปั่นจักรยานได้นะครับ
เออ ใช่ อ่าอ่า ปั่นเอา อ่า
มันก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่
ระบบไฟของตัวรถจะเป็นแบบ LED รอบคันนะฮะไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟ
ครับ
DRL เนี่ย
อืม
เป็น LED ทั้งหมด
ล้วน
มีช่องชาร์จ USB มาให้นะฮะกุญแจ
อ่า
Smart Key แน่นอนแล้วก็หน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับ
ครับ อืมตัวนี้เขามีรุ่น collab กับโมจิโมจิด้วยนะ
เหรอครับ
ใช่มีเขามีทำเขาแบบร้านขายของญี่ปุ่นอ่ะ
ไปทำอะไรกัน
เออเขาทำเป็นแบบลายพิเศษของเขาเฉพาะขายในจีนใช่ขายในจีน
ไปขายในจีน
อืม
เป็นอย่างนั้นนี่เองนะฮะ
ครับผม
เมื่อกี้เนี่ยรุ่น U-GO มี2รุ่นใช่ไหม
อ่า
อันเนี้ยมี3รุ่น <laughs> เยอะกว่าอีก
ยิ่งย่อยไปอีกนะอ่ะ
ใช่คือมันเป็นเรื่องของขุมกำลังนะฮะก็คือจะมีรุ่น
ครับผม
เริ่มต้นนะครับจะได้มอเตอร์ไฟฟ้า 15 แอมแปร์นะฮะแล้วก็
อืม
รุ่นกลาง 20 แอมแปร์แล้วก็รุ่นท็อป 25 แอมแปร์ตามลำดับนะครับทำให้การส่งกำลังของตัวรถมีความแตกต่างกัน
อ๋อ ครับผม
แต่อย่างไรก็ตามนะทั้ง3รุ่นเนี่ยก็เหมือนกันคือใช้แบตเตอรี่ในการเก็บพลังงานเหมือนกันนะครับขนาด
อืม
48 โวลต์นะครับ
เท่ากันเลยอืม
ทำให้วิ่งระยะทางได้สูงสุดที่ประมาณ 85 กิโลเมตรต่อการชาร์จ
อืม
1 ครั้งนะฮะน้ำหนักตัวอยู่ที่เพียง
ครับผม
51 กิโลกรัมเท่านั้นถือว่าเบามาก
โอ้เบามากเบาเหมือนจักรยานเบากว่าจะหนักกว่าจักรยานนิดนึง
เบา ก็ ถึงสามารถปั่นได้ไงถ้าไม่งั้นมันก็จะปั่นแล้วลำบากแล้วมันหนักกว่านี้ใช่ไหมด้วยแรงขาของคนเนี่ย
เออเออ ใช่ใช่ เออเออ
นะครับก็คือทั้ง3รุ่นเนี่ยพูดง่ายๆว่ามันจะ วิ่งได้พอๆกันเพียงแต่ว่า top speed เนี่ยอาจจะต่างกัน
อืม ต่างกันอืม
เท่านั้นเองนะฮะ
ข้อดีของUB นี่คือก็ปั่นได้
ปั่นได้ U-GO ปั่นไม่ได้นะอันนี้ปั่นได้อยู่นะถ้าเกิดคุณว่าคุณพลาดแล้วคุณชาร์จไม่ทันอะไรอย่างนี้
เออ U-GO เข็นอย่างเดียว อ่า กะระยะผิดอะไรอย่างนี้เออ
โดยราคาของ Honda UB นะฮะในจีนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
ครับผม
15,800 บาทเท่านั้น
ราคาพอๆจักรยานน่ะ
จักรยานไฟฟ้าคุณคิดแบบนี้ก็ได้นะครับ
เออ เออ
แต่ว่านั่นแหละครับก็คือเป็นราคาที่ขายในจีนนะเราไม่รู้ว่าในอนาคตถ้าไป
อืม
เอาแบรนด์เนี้ยไปผลิตในต่างประเทศแล้วขาย
อืม
มันจะยังเป็นราคานี้อยู่หรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบจริงๆ
หรือจะนำเข้าจากจีนทั้งคันเลยเนี่ยจะราคาขนาดไหนอีกนั้นนะ
นะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนี่เป็นเรื่องราวของประเทศจีนนะฮะสำหรับประเทศไทยเราเนี่ยถึงแม้ว่าวงการรถยนต์เนี่ยจะเริ่มคึกคักเรื่องรถไฟฟ้าแต่ว่า
ครับ อืม
วงการมอเตอร์ไซค์เนี่ยยังถือว่ายังไม่ได้แบบ บูมอะไรมากมายในตอนนี้นะณปัจจุบันนะฮะ
ก็จะมีแต่รถจากจีน
ส่วนมากแล้วก็จะมีตัวของเอดิสันนะฮะแล้วก็
ส่วนมาก อ่าใช่ใช่เอดิสัน
มีตัว AJ ก็ทำเหมือนกันนะฮะ
เอเจ เอเจสกูตเตอร์นี่โอ้โหดูดีไซน์ใช้ได้เข้าท่าอยู่นะ
ใช่ครับ แต่ว่าค่ายหลักอะค่าย mainstream ค่ายในกระแสเนี่ยยังไม่มีแผนชัดเจนแม้กระทั่งยามาฮ่าเองเนี่ยก็ยังไม่ยืนยันว่า
อืม อ่าใช่
E01 เนี่ยจะวางขายจริงกันเมื่อไหร่นะครับ
อืม
แฟนๆ2ล้อที่ชอบรถไฟฟ้าเนี่ยคงต้องรอกันดูอีกพักใหญ่ๆเลยครับ
อืม ครับผมสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณ GPX Dare to Challenge ครับผมผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งไม่ทำคลิปใหม่จะไม่ลืมกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้พวกผมสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge